ครับ สวัสดีครับ อ่า เนี่ยครับ พอดีไปจัดก้อนเฟอร์ไรท์มานะครับ ก้อนเฟอร์ไรท์หรือกระบอกเฟอร์ไรท์นะครับ ตัวกรองสัญญาณรบกวนนะครับ เปรียบไปมันก็เหมือน accessory อย่างหนึ่งนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ สั่งจาก Lazada มานะครับ มีสองขนาดนะครับที่ผมสั่งมานะครับ คือเรื่องของเรื่องนะครับ ลำโพงผมมันมีเสียง ฮึมออกมานะครับ เสียงฮึมออกมา ผมก็คิดทำไงดี ทำไงดีจะให้มัน เสียงฮึมมันหายไปนะครับ ก็เลยสั่งไอตัวกระบอกเฟอร์ไรท์มานะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็ไอตัว ก้อนเฟอร์ไรท์เนี่ยครับนี่ที่คุณเห็นนะครับ คล้ายๆแม่เหล็กในนี้นะครับ หน้าที่ของมันนะครับ กรองสัญญาณนะครับ รบกวนที่จะเข้าสายไฟนะครับ หรือสายสัญญาณนะครับ เราบางทีเราจะเวลาเราซื้อสายไฟนะครับ หรือว่าสายสัญญาณอะไรมานะครับ บางทีเราจะเห็น ไอ้ที่มันเป็นเหมือนก้อนๆนะครับ อยู่บางทีปลายสายบ้างต้นสายบ้างอันนั้นแหละ ใช่เลยนะครับ มันก็คือไอ้ข้างในมันก็เป็นก้อนเฟอร์ไรท์เนี่ยนะครับ ผมก็สงสัยมานานเลย นี่มันมันเป็นก้อนอะไรนะไอ้แบบบางทีพวกสายสัญญาณ อะไรต่างๆนะครับ สรุปมันก็คือไอ้เฟอร์ไอ้ก้อนเฟอร์ไรท์เนี่ยครับ แต่ว่ามันไปหุ้มอยู่อย่างเงี้ย หุ้มอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ในที่นี้นะครับ กรณีเราสั่ง สั่งมานะครับ ให้เราเลือกขนาดนะครับ ดูให้ดีนะครับ กะกะเอา นี่ก็ผมก็กะเอานะครับ ว่าไอ้สายไฟนะครับ สายที่เราจะเอาตัวนี้มาหุ้มอ่ะ มันขนาดไหนนะครับ ให้เลือกมาให้มันพอดีนะครับ แต่ด้วยความที่มันไม่แพงมากนะครับ ก็ เราก็ไม่คิดอะไรมากนะครับ ผมก็สั่งมา แต่มันโชคดีมันพอดีกับขนาดสายไฟพอดีนะครับ ไอตัว กระบอกพวกนี้นะครับ ต้องอธิบายสักนิดนะครับ ให้ดีนะครับ ควรเอาไปหุ้มไว้ที่ต้นทางนะครับ ต้นทางพวกสาย ต้นทางก็คือสายไฟเรานะครับ มากกว่ากลางทางนะครับ กลางทางก็คือสายสัญญาณนะครับ หรือว่าปลายทางก็คือสายลำโพงนะครับ จุดที่ที่จะใช้นะครับ ให้ดีนะครับ ให้อยู่ที่ปลายสายนะครับ ก่อนเข้าอุปกรณ์นั้นๆนะครับ เช่น ถ้าเอามาใช้กับสายไฟควรอยู่ใกล้กับปลั๊กตัวเมียนะครับ ที่จะเข้าเครื่อง ไม่ใช่ใกล้ไม่ใช่ใกล้ปลั๊กตัวผู้นะครับ และถ้าเป็นสายสัญญาณจากเครื่องเล่นไปแอมจะไว้ได้ด้านใกล้แอม หากใช้กับสายลำโพงก็อยู่ด้านก่อนเข้าลำโพงนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ของผมทดสอบแล้วนะครับ เอามาหุ้มนะครับ แยกไม่ออกครับ คือสรุปมันเสียงมันก็ฮึมมันก็ไม่หายไปนะครับ มันจะหายไปนิดหรือเปล่าไม่รู้ครับ คือฟังแล้วก็แยกไม่ออกนะครับ ในเกี่ยวเรื่องเสียงโหแยกออกยากนะครับ ในเรื่องภาพก็ใช้ได้นะครับ คุณจะลองเอาไปหุ้มสายไฟ ดูก็ได้นะครับ แต่ที่ผมทดลองแล้วเสียงไม่หายนะครับ สรุปเป็นที่ตัวซับวูฟเฟอร์นะครับ ตัว sub ของผมนะครับ เพราะว่า sub กับตัวดอกลำโพงนะครับ มันเป็นคนละยี่ห้อกันนะครับและ sub ค่อนข้างจะ เก่าแล้วแล้วก็มีราคาถูกนะครับมันก็ พอถอดซับออกหายสนิทเลยครับไม่หึมนะครับ สรุปเป็นที่ซับครับผมเลยถอดซับออกก็ยอม แลกมาด้วยเสียง เอ่อ เสียงเบสที่น้อยลงนะครับพอถอดซับออกนะครับเสียง มันก็ตึบน้อยลงนะครับแต่ก็ต้องยอมเพราะขี้เกียจฟังรำคาญเสียงหึมมันนะครับก็เนี่ยครับใครอาจจะสงสัยว่าก้อนเฟอร์ไรท์คืออะไรนะครับ ก็คือตัวลดทอนนะครับกรองสัญญาณรบกวนนะครับคุณลองใช้ดูครับถ้าเพราะมันไม่แพงมากนะครับถ้าคุณเจอปัญหาเสียงจีเสียง หึมอะไรในตัวลำโพงนะครับ หรือว่าภาพ อาจจะเป็น ทีวีเป็นอะไรนะครับภาพมันดูไม่เนียนนะครับคุณลองเอามาหุ้มดูก็ได้เพราะราคามันไม่แพงนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอาจจะหาย ไม่หายหรือว่าลด ลงนิดนึงนะครับก็แล้วแต่โชคแต่ดวงแล้วกันนะครับ หรือว่าคุณจะลองไล่แบบผมดูก็ได้ไล่ถอดดูอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรสรุปของของผมที่ผมกล่าวไปนะครับก็มาจากตัวซับนะครับพอถอดซับเสร็จ หายเป็นปกติเลยนะครับครับยังไง ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับอันนี้ผมก็ถึงเสียงหึมจะหายไปแล้วนะครับผมก็จะลองเอาไปหุ้มดูนะครับไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะครับครับ สวัสดีครับ